ยังคงโพสต์ภาพเที่ยวเมืองนอกพร้อมรอยยิ้มสดใสออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับนางร้ายหน้าสวยอย่างไอซ์ อภิษฎาเครือคงคาที่เธอกำลังอุ้มท้องอยู่ ราวกับไม่สะทกสะท้านไม่แคร์สื่อท่ามกลางข่าวเปิดโปงกระชากหน้ากากจากบรรดาสาวๆหลายคนว่าที่แท้สามีชาวฝรั่งเศสของไอซ์เป็นจอมเจ้าชู้ข้ามโลก อย่างสาวรายแรกที่ออกมาแฉ ได้สร้างบัญชีชื่อสุดโหดร้ายว่า I share husband with Ice หรือแปลว่าฉันใช้สามีร่วมกับไอซ์ ระบุว่าสามีเศรษฐีฝรั่งเศสหลอกคบสาวๆพร้อมกันถึง 50 คนทั้งในไทยฮ่องกงและปารีส ข้อมูลพวกนี้จริงไม่จริงไม่มีใครกล้ายืนยันแต่ขาเผือกพากันตาลุกวาว ยังมีอีกสาวแฉว่าเจอนายคนนี้ที่ผับย่านสุขุมวิทเขาส่งลูกน้องมาชวนไปร่วมโต๊ะจากนั้นก็ชวนให้ไปฝรั่งเศสพร้อมจะเป็นเจ้ามือออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่าง ระหว่างออกเดทก็รู้เลยว่าคบสาวอีกเยอะแต่เธอไม่ซีเรียสเพราะไม่ได้คิดจะจับแล้วก็ตั้งข้อสงสัยแรงๆว่าทำไมไอซ์ปล่อยท้องทั้งที่ตัวเองก็ยังสวยมีเงินหาคนดีๆได้ อีกสาวโผล่แฉว่าคนนี้เป็นยิวที่รวยจริงได้มรดกมาเยอะมาไทยก็ทำธุรกิจค้าขายงานอาร์ตแต่ดูมีความลึกลับเงินไม่น่าจะสะอาดตอนคบกันพักอยู่คอนโดริมแม่น้ำชั้น 49 ตอนที่เขาเริ่มคบกับไอซ์แล้วยังไลน์มาชวนเราไปนั่นไปนี่อยู่เลยยังงงว่าไอซ์เขาเป็นบุคคลมีชื่อเสียงทำไมถึงไม่มีเพื่อนกระซิบบอกบ้างเลยเหรอ โอ้ยข้อมูลพวกนี้จริงไม่จริงไม่มีใครรู้รู้แต่ขาเผือกฟังแล้วซีด แค่นี้ยังไม่พออีกสาวรายล่าสุดลุยแฉว่าเห็นภาพจากสาวอื่นๆแล้วตกใจเพราะเป็นที่ที่เธอเคยไปแล้วทั้งหมด สาวคนนี้ระบุว่าเธอถูกฝ่ายชายหลอกให้มีความสัมพันธ์อย่างจริงจังพยายามจะมีลูกกันและเคยคุยเรื่องแต่งงานกันเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง เธอสรุปว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์เรื่องราวทำให้รู้ตัวเองไม่ได้โดนอยู่คนเดียว ตอนนี้จึงมีคำถามที่ขาเผือกอยากรู้มาก แล้วไอซ์ อภิษฎาอยู่ในสถานะใดกันแน่ของหนุ่มฝรั่งเศสคนนี้ ขณะที่ไอซ์ฝ่ามรสุมข่าวร้ายด้วยรอยยิ้ม สามีผู้เป็นต้นเรื่องกลับใช้ชีวิตกบดานเงียบไม่ออกสื่อ อันเป็นยุทธวิธีที่เขาใช้มาตลอด เวลาคบกับใครก็ตาม คือห้ามฝ่ายหญิงโพสต์อวดลงโซเชียล ใช่ว่าดาราสาวสวยตัวท็อปจะมีดวงเรื่องคู่ครองที่เหมือนกัน หลายคนได้สามีเศรษฐีไฮโซ ที่รักภรรยารักครอบครัวได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสงบ ขณะที่ไอซ์เองดูเหมือนเธอจะอาภัพในเรื่องนี้ ปี 2552 เคยคบเงียบกับไฮโซหลวง พสุ ลิปตพัลลภ ทายาทของนักการเมืองใหญ่ สุวัฒน์ ลิปตพัลลภ แต่ความแตกเป็นข่าวเพราะรถที่ขับไปเที่ยวด้วยกัน ดันเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้วอดกลางถนน ก่อนความรักจะจบไปคล้ายซากรถ ปี 2558 คบกับไฮโซแม็กซ์ ชยานิน สุขสันติ เปิดตัวคบกันนาน 4-5 ปี และมีแผนจะแต่งงานด้วยกัน แต่ก็รักล่มไปอีกราย ปี 2562 ไอซ์เป็นข่าวดัง เปิดตัวคบกับไฮโซนนท์ ธนนท์ วีอารยะ สื่อพากันโฟกัสแหวนเพชรบนนิ้วนางข้างซ้าย ความรักถึงขั้นสุกงอม ฝ่ายชายขอแต่งงานแล้ว แต่รักครั้งนี้ก็พังอีก ท่ามกลางข่าวลือร้ายว่าฝ่ายชายเป็นไฮโซปลอม ปี 2565 ไอซ์อวดแหวนเพชรเม็ดโตอีกครั้ง คราวนี้เป็นไฮโซราฟาเอลจากฝรั่งเศสที่เจอกันเมื่อปี 2564 แล้วฝ่ายชายก็ขอแต่งงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE เป็นคนอื่นคงไม่ผ่าน แต่นี่เป็นคนที่ใช่ ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด แล้วตามมาด้วยข่าวการตั้งครรภ์ของเธอ ดูเหมือนไอซ์ได้พบตัวจริงสักที ผู้คนต่างยินดีกับเธอ แต่กลับกลายเป็นข่าวร้ายแอนตี้ไคลแม็กซ์จากหลายๆสาวที่ต่างอวดอ้าง ฉันใช้สามีร่วมกับไอซ์